เฮ้ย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 ช้าง นี่จะจับ เนี่ยช้างมันหิว ไม่ต้องกลัว โอ้ยพาวเป็นไงเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย
มีมีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
ถึงแล้ว มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยโอ้ยดูตรงนั้นวิวสวย ต้นไม้ ร่มรื่นมากเลย
มีไดโนเสาร์ด้วย
มีไดโนเสาร์ด้วย ไหนป้าป่ายังไม่เห็นสักตัวเลยไดโนเสาร์
คุณครู
เดี๋ยวเดี๋ยวมีรถไฟมาเดี๋ยวรอดูรถไฟ อุ้ย เนี่ย ไหน นู่นนะ เห็นรถไฟเปล่า
รถไฟภาษาอังกฤษว่าอะไร Train
มาแล้วมาแล้วรถไฟ ต้องหยุดรอสัญญาณก่อนนะ
ไปนั่งบนนี้ไปนั่ง
เนี่ย ให้หยุดนะ มีไม้กั้นออกมาเนี่ย
บายบายกันนะคะบายบายแล้ว
ต้องหยุด พาวรถไฟมา เร็ว
จะชนเราไหม
บ๊ายบาย
เอ้ย
โอ้ย ยาวเหยียด
อะไร
ไม้กั้นเปิดถึงจะไปได้
อ่า Let it go.
อืม ต้องระวังนะเนี่ย ห้ามผ่าไม้กั้นนะ นี่นี่
นู่นนู่น
ตัวอะไรตัวอะไร
หมีเฮนล่า
มีไหนมีแพนด้าอยู่ไหน
ไอ้ลาเพน
Elephant ใช่ ช้าง
น้องปูดูช้าง
ใช่ไหมช้างเนี่ย
ใช่
ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไรน้องพาว
อาลาเพน
Elephant
มีผลไม้เต็มเลย
นี่
ผลไม้
นี่
เอากินไหม
ผลไม้ภาษาอังกฤษ
งำงำ
เก่งมากลูก fruit ผลไม้
นู่นนู่น ผลไม้
เนี่ย
เพียบเลย
โอ้ยเนี่ย ผลไม้เต็มไปหมดเลย
พอพายแลมบูแตน
มีกล้วยด้วย
ใช่
มี watermelon
กล้วยภาษาอังกฤษ บาอะไรน้องพาว บาอะไร บาอะไร
นั่นน่ะ
อ่ะ โอเค ถึงแล้ว ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วสวนนงนุช โอเค แล้วเราก็มาถึง ใช่ไหมเนี่ย
เสา
อะไรนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่ไหน
คุย ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
สวนนงนุชใช่ไหม
พ่อ ไปถึงนงนุช
อ่าฮะ
มีโคลาด้วย
มีคอยาวด้วย เนี่ย ดูสิ โอ้โห นี่เขาทำเรียงก้อนหินนะ เป็นรูปไดโนเสาร์สวยมากเลย
สวยมากเลย
อืม
เนี่ยเขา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 จกไข่ออกมาเลย
อืม
มันมันเป็นชุดลายโดนหู
ระหว่างรอแม่เข้าห้องน้ำโอ้โห เนี่ย เล่นรถกันเหรอเนี่ยฮะเล่นรถกันเหรอ
โดน
เล่นอะไรเนี่ย เนี่ยถึงแล้วสวนนงนุชเนาะโอ้โหดู มีไดโนเสาร์ด้วย โอ้โห มาเร็ว นี่เข้ามานี่มีอุโมงค์พ่นพ่นทำความสะอาดนี่เห็นไหมอย่างดีเลยอะ สุดยอดมากเลยอะ ใช่ไหมน้องพาวนี่ราคาค่าตั๋วนะ ดูราคาน้องพาวดู มีราคาค่าตั๋วเป็นแพ็กเกจด้วยนะ เดี๋ยวโอเค นี่เดี๋ยวเลือกแพ็กเกจนี้ แพ็กเกจสองร้อยเจ็ดสิบ มีให้นั่งรถได้แล้วก็ชมสวนสวย โอเค มาแล้ว สวนนงนุช น้องพาวเนี่ยโอ้โหร่มรื่นมากเลยนะเขามีพ่นละออง พ่นละอองน้ำด้วยนะ ไม่ให้มันร้อนมาก ดูนี่น้องพาว มีรถอะไรอ่ะ ไปดูซิไหนรถอะไรอ่ะ นู่นไงไดโนเสาร์อ่ะเห็นไหมนะ อันนี้อะไรอ่ะ ต้นตะบองเพชร ดูดิ เต็มเลยอ่ะ สวยอ่ะเนี่ย ดูเขาจัด ต้นกระบองเพชร อือหือ นี่ต้นใหญ่มากเลยนะ ไอ้ต้น ต้นอย่างเงี้ย ลูกอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่าสิบปีอ่ะ เพราะว่าต้นเคยปลูกอ่ะ ต้นเดียวอ่ะต้นเล็กๆอ่ะ ซื้อมาต้นละสิบบาทอ่ะกว่าจะโตอ่ะสองปีสามปีอ่ะ ยังไม่ต้นเท่านี้เลย เนี่ยนะครู เนี่ย นี่ตัวอะไร กุ้งภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก ชิมลูกไม่ใช่แครบแครบนั่นคือปูแล้วกระบองเพชรอ่ะเนี่ยต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรภาษาอังกฤษ
ใช่
แคคตัส อ่าฮะต้นกระบองเพชร ไป โอ้โหไดโนเสาร์เพียบเลยนะเนี่ย ฮัลโหล อันนี้เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ไทยนะ ที่มันมีอยู่ในประเทศไทยอ่ะสิรินธรโคราชแอนซิส เนี่ย
ไหนกัน
ไอตัวเนี้ย กินนารีไมมัสขอนแก่นแอนซิส นี่ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ภูเป็นไง
ไดโนเสาร์เต้น
น้องภูไดโนเสาร์ได้เป็นไงเนี่ย นะ
ไดโนเสาร์
ตัวใหญ่อะป่ะ นู่นน่ะมีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วยนะ มานี่มาดูตัวเล็กตัวเล็กแต่ซิตโกซอรัส สัญลักษณ์ เนี่ยราชสีมาซอรัสสุรา อันนี้อะไรสยามโมดอน
นี่
นิ่มงามมิ หุ้ยนี่ดู
ได้นะ
สยามโมซอรัสสุราธรนีนี่ไอตัวนี้มันกินเนื้อนะพาว เนี่ย
นี่นี่ นี่ลงน้ำได้นะ
ไดโนเสาร์ ใช่มันกินเด็กนะตัวเนี้ย อุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นอนนอนใช่นี้
ไม่ใช่แอนนี้
ไม่ นะ
ใช่ทีเล็กก็บ้านน้องภู นี่อะไรสลามโมไทแลนโนสยามแอนซิส ใช่ไหมเนี่ย
ได้
โอ้โห ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ย
แม่บอกให้หน่อย
นี่ตัวเนี้ยพาว ภูเวียง เวเนเตอร์ แย้มนิยมมิ เนี่ยพาวไอตัวนั้นมีขนด้วยนะ วายุแรปเตอร์หนองบัวลำพู
พอเราได้นะ
ฮะ ตัวไหนไหนข้อยาว เนี่ย โอ้ย นี่ตัวฟันแหลมแหละ นี่อะไรสยามแรปเตอร์สุวัติ
ครับนี่อะไร
อุ้ยตัวคอยาวนั่นนี่ตัวหางหนามหรือเปล่า ตัวหางหนามนะ อีสานโนซอรัส อัฐ
แบบทำอะไรให้ดูนะ
วิพัช ดูสิดูสิโอ้ มาเร็ว
นู่นนะ
นั่นตัวอะไร
นั่นนั่นนั่นตัวไทรอนทอรัส
ไทแรนโนซอรัสโอ้โห นั่นตัวคอยาวหรือเปล่า ฮะลูก โอ้ ย
องค์
เนี่ย มันเหมือนตัวคอยาวเลยนะ
หนูน้องพูดดู
น้องภู น้องภู ดูตัวอะไรด้วยนะดู ตัวคอยาวนะ หื
หนูอยากจับมันเลย
จับมันเลยนะ ไหนจับให้ดูหน่อยสิ อุ้ย จับไดโนเสาร์ได้ด้วยเหรอ อันนี้เข้ามาอีกโซนหนึ่งนะ น้องภูมาเร็วอุ้ยตัวอะไรพาว โคโลลาดิซอรัส อ้าวโหย ไดโนเสาร์ตัวเล็กอะ ไป กลัวไหมเนี่ยพาว บ๊ายบายเหรอ
ไม่ไปเลย
ชั้นเนี่ย ร่มรื่นที่สุดเลย มานี่ไม่ร้อนนะสวนนงนุช
มีนกด้วย
ไม่ร้อนร่มรื่นนะ นี่นี่ โอ้โห
ดูถ่ายตรงนี้แหละ
น้องพาวเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยมันมีอะไรด้วยเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย
ข้าว
ไข่ลูก
ไข่
ไข่ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
ที่
เอก
แอะ
เอกไข่
จัดนะ
เอกไข่ใช่
มีตัวเล็กด้วย
จ้า มีตัวเล็กด้วยนะ ให้อาหารช้างกัน โก้เอาให้ให้ทีละลูกนะ ให้อาหารช้างทีละลูก เอ้ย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 เฮ้ยช้าง โอ้จะจับ เนี่ยช้างมันหิว ไม่ต้องกลัว กลัวทำไมครับ เอาพาพามาไปมั่ง อ่ะให้ให้พี่เขาให้พี่เขา เร็วเร็วนี่ตรงนี้มาใกล้ๆไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนี่นี่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้เขาเลย อ่ะ นี่ขอบคุณครับ นี่ให้ตรงนี้
เอ้ยให้ให้ baby ด้วย
เฮ้ย
มี baby ด้วยค่ะ
นี่ให้เบบี เอามาเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ ให้ป๊าป๊าบอก
น้องพาวป้อนเลย ไม่เป็นไรอ่ะ ให้เบบี
น้องพาวไปให้อาหารช้างหน่อยค่ะ
อ่ะน้องพาวเร็ว
เขาหิวเปล่า เขาท้องหรือเปล่า ตัวเขาใหญ่มาก
เป็นไงบ้างภูรินัทดูภูรินัทเนี่ย
ซ้ายมือจุดนี้จะเป็นต้นปาล์มคารูสีนะครับนำเข้าจากประเทศคิวบานะครับ
เนี่ย เนี่ยโหย เขาฤาษีคิวบาเนี่ย เนี่ย เขาฤาษีคิวบาน้องพาวรู้จักแล้วว่า
แต่แล้วขวามือจุดนี้จะเป็นหุบเขาพันไม้ตรงนะครับที่เราเห็น
เนี่ย โอ้ยพาวนี่ต้นปงจากต้นปงปะ รู้จักปะ อืม
แล้วต้นไม้สองฝั่งข้างทางนะชื่อตรงเจแปนนะหรือชื่อตรงญี่ปุ่นก็ได้นะต้นสูงๆก็จะมี ที่เราเห็นนะต้นไม้ต้นสูงเป็นต้นปาล์มนะครับ
จากไม้ผ่าต้นปราม
จุดนี้จะเป็นประตูใหม่นะทางเข้าด้านหน้านะของสวน
นี่ มีช้าง เห็นช้างไหม
ต้นแคร่หางม้าหัวโตนะครับที่อยู่ในกันซ้ายมือจุดนี้ก็จะเป็น Lakeside Villa นะครับสำหรับสองท่านนะครับสองพันแปดร้อยบาทครับมีอาหารเช้าท่านด้วย
วัว เออตัวเล็กด้วยนะ
ดูสวย
มีวัวเนี่ยนี่ตัวอะไรน้องพาว ฮิปโปภาษาอังกฤษว่าอะไร
ถัดมาก็จะเป็นการ์เด้นวิลล่านะครับสำหรับสี่ท่านนะ
ฮิปโปโปเตมัส
สามพันแปดร้อยบาทครับสองห้องนอนอ่าสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีอาหารเช้าท่านด้วยนะครับ
ใช่ นี่นี่ตัวอะไร อะไรภาษาอังกฤษว่าอะไร C อะไร Zebra
ที่ว่า
อ่าฮะ
แล้วตรงด้านขวามือนะจุดนี้เป็นสวนกระถางนะด้านในจะเป็นสวนสับปะรดสีนะครับ
อืม
ต้องใช้กระถางนับแสนใบนะครับดูนะครับ
นี่ดูโหยช้าง นี่ตัวอะไรอะพาว
ส่วนน้ำตกจำลองนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
โอ้ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยพาว
แล้วก็ชั้นสองด้านบนที่เราเห็นก็จะเป็นสกายวอล์กวิวครับความยาวประมาณห้ากิโลเมตรครับลูกค้าเดินยาวถึงภูเขาไดโนเสาร์เลยนะครับ
นี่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  แรด ไหน นี่ตัวอะไรเนี่ย ยี ยีราฟภาษาอังกฤษ
หรือสวนตะไบเพชรใหม่นั่นเองนะครับ
ยีราฟ อืม
ไอ้เจ้าเล็กด้วย
เออมีตัวเล็กด้วย
ถัดมาก็จะเป็นตึกมดนะครับก็จะมีมดงานนะครับหรือว่ามดยักษ์นะครับ
โอ้ยมีมดเต็มเลยพาดูมด
เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของพนักงานของสวนนงนุชพัทยานะจำนวนสองพันกว่าคนนะครับ
เนี่ย กิ้งก่าลูก กิ้งก่าคาเมเลียน
กับสามพัน คนในช่วยทำงานนะครับด้วยความสามัคคีนะครับ
นี่ตัวอะไรพาว หมี bear หมี อืม
ปูนปั้นตัวลามะนะครับ เราก็จะมีพระพรหมสี่หน้านะครับศักดิ์สิทธิ์ครับขึ้นไปไหว้ขอพรท่านได้นะครับ
นี่ตัวอะไรนะ ลามะ อ่า นี่น้องพาว
ส่วนรถสองอยู่ด้านขวามือนะครับอยู่ด้านอาคารส่วนรถสองครับชั้นหนึ่งชั้นสองจะเป็นโชว์รูมรถครับ
นี่ตัว ลา donkey donkey
ชั้นหนึ่งจะเป็นรถสไตล์แนวลุยๆนะครับชั้นสองจะเป็นรถสะสมของท่านประธานนะครับรถสปอร์ตรถนำเข้าต่างประเทศนะเชิญครับท่านเดินขึ้นไปเที่ยวชมถ่ายรูปกันได้นะครับเป็นห้องติดแอร์ครับแล้วก็จะมีคาเฟ่แมวด้วยนะครับ
อุ้ย อุ้ย กิ้งก่าตัวใหญ่ นี่น้องพร้อมพาดูม้า
ปูนปั้นตัวเม่นนะครับ
ม้า horse ม้า ไหนพูดซิ horse
สวนรวมพันไม้นะครับ
อุ้ยมีช้างด้วยนะ
ก็จะมีพันไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่เราเห็นทางด้านขวามือนะครับลูกค้าเดินตรงเข้าไปด้านในจะเป็นจุดให้อาหารตัวเนื้อทรายนะครับจะมีตัวเนื้อทรายอยู่ด้านในนะครับ
กิ้งก่า เนี่ย เนี่ย
ปูนปั้นนะปูนปั้นสัตว์ต่างๆนะมีมากกว่าร้อยชนิดนะครับ
ดูดิตัวอะไรเนี่ย มังกรคอมมานโด เออ
แล้วก็ต้นไม้สองฝั่งข้างทางนะมีชื่อว่าต้นตาลสีเงินนะหรือเรียกชื่อต้นตาลใบเงินก็ได้นะครับใบจะเป็นสีเงินเงินนะครับ
นี่ หมูป่า วาท่อง นี่นี่นี่ดูดูดูเสือดาว
ทางด้านขวามือด้านบนก็จะเป็นหอระฆังนะท่านเดินขึ้นไปเคาะระฆังนำโชคก็ได้ด้านบนนะครับ
เสือดาว แพนเทอร์ panther
เคาะระฆังนำโชคเสร็จแล้วนะให้เดินตรงมานิดนึงนะไปเจอหลวงพ่อสุขใจนะครับท่านประดิษฐานอยู่ด้านบนนะอายุท่านร้อยกว่าปีนะครับเดินขึ้นไปไหว้ขอพรท่านได้นะครับศักดิ์สิทธิ์นะดูสวยด้านบนครับ
ไอ้ ไม่ใช่ตัว เอ็กวา นี่นี่จิงโจ้ใช่ไหม จิงโจ้ภาษาอังกฤษ kangaroo นี่อะไรนี่อะไรน้องพาว ควายตัวอะไร buff อะไร buffalo อุ้ยอุ้ยสวยจังเลยอะ
ซ้ายมือจุดนี้จะเป็นต้นตาลมาดากัสการ์นะครับสองต้นใหญ่นะครับ
อุ้ยดูดิ ดูดิพาวเห็นไหมเนี่ย
สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ
ตัวคอยาวเห็นไหมเนี่ย ว้าย
มินิโซนเฮนนะจำลองจากต่างประเทศ
เสาร์นะครับไดโนเสาร์เรามีทั้งหมดครับ
โอ้ย
สองร้อยสามสิบเจ็ด สายพันธุ์ครับ
เนี่ย คอยาวอ่ะ
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับที่อยู่ด้านในสุดครับจะเป็น สวนฝรั่งเศสหนึ่งครับเรา
bye bye ก่อน
จำลองมาจากพระราชวังแวร์ซายน์ในประเทศฝรั่งเศสครับจำลอง
bye bye ก่อน ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพราวทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ